สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ SPS Farm at Sisaket เฮาเนาะครับ มื้อนี้ผมสิพามาดู การแต่งสาวนะครับ แต่งสาวกกบักนาว ให้บักนาวเป็นสาว 14 ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเฮาแต่งสาวนี่เขาจะให้ ลูกดกนะครับต้นบ่สูง นะครับ โดยวิธีการแต่งสาวนะฮะเฮาก็จะตัดกิ่งแขนงออกจนหมดแล้วครับ ก็จะเหลือไว้แต่กิ่งกระด้งหลักๆนะครับ ประมาณ 5-6 กิ่ง นะครับแล้วกิ่งที่ไขว้กันเฮาก็เอาออกจนหมดนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ใน วิดีโอนี้นะครับ เริ่มจากต้นแรกนะครับ เป็นต้นที่ ผมเพิ่งตัดเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็จะเอากิ่งแขนงออกจนหมด เหลือแค่กิ่งกระโดง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกมะนาว ที่เราได้จากต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมี กิ่งที่เราตัดทิ้ง นะครับ หลังจากเราตัด ไปแล้วนะครับ สักประมาณ 2-3 เดือนเราก็จะได้ต้นมะนาวลักษณะนี้ นะครับ ตัวนี้ใบเขาอาจจะบ่สวยนะครับ เพราะว่าเป็นมะนาว ปลอดภัยไร้สารพิษ นะครับปลอดสารเคมี นะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ยาฉีดบ่มี นะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ พอครบ 3 เดือนเขาจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับต้นกิ่งเขาก็จะสวยเราก็จะเลือกเฉพาะกิ่งที่ แข็งแรงไว้กิ่งที่บ่แข็งแรงเราก็จะตัดออกกิ่งที่ไขว้กัน เราก็จะคัดเลือกตัดออกอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราแต่งกิ่งช่วงนี้นะครับเราก็จะมีระยะเวลาในการบำรุงให้เขาให้ กำหนดให้เขาไปออกลูกช่วง หน้าแล้งนะครับ ซึ่งบักนาวสิมีราคา สูง เนื่องจากว่าสวนผมสวนนี้นะครับ ในปีนี้ผมบ่ได้เฮ็ดมะนาวนอกฤดู นะครับ มันก็เลย จะมีลูกเต็มต้นเลย นะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดบ่ทัน งานมันยุ่งนะครับ ผมก็จะปล่อยให้เขาติดลูก สวนก็รกแล้วครับ <laughs> รกแฮงบ่มีฮอดเวลาสิตัดหญ้านะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะตัดกิ่งต้นนี้นะครับ เป็นมะนาวในวงบ่อของต้นนี้ ให้ดูว่าการแต่งสาวให้เขาเนี่ย จะตัดประมาณไหนแน่นะครับ เริ่มต้นเลย ท่านจะสังเกตเห็นว่า มะนาวต้นนี้นะครับ กิ่งก้านรกรุงรังแฮง นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการแต่งสาวให้เขา และจะเป็นการสางกิ่งย่อยออกนะครับ ให้กิ่งเขาสวยงาม มะนาวก็สวยครับ ลูก โตพอสมควรนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แม้แต่ปุ๋ยคอกก็บ่ได้ใส่ นะครับ ก็หดแต่น้ำนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากกิ่งนี้นะครับ เราก็จะเอาออกประมาณนี้ นะครับ ตัดกิ่งเขาออกไป เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ลูกมะนาวทีหลัง นะครับ กิ่งแขนง ดิบออกนะครับ กิ่งถัดมา กิ่งนี้นะครับ คือเวลาเราตัดเนี่ยนะฮะ อย่าให้ กิ่งมะนาวเนี่ย เลยออกมาจากขอบบ่อนะครับ เวลาเราตัดเนี่ยให้วัดว่าเขาจะอยู่ใน บริเวณวงบ่อนะครับ ตัดออกไป กิ่งต่อมาลักษณะกิ่งเขาเป็นกิ่งไขว้ นะครับ กิ่งไขว้ตัวนี้ ซึ่งกิ่งไขว้เนี่ยจะบ่ค่อยดีนะครับ แต่กรณีนี้ ผมว่าผมจะเอาไว้นะครับ เพราะเขาไขว้ในลักษณะที่ ห่างพอสมควรนะครับ ผมก็จะเอาไว้นิดนึง เพราะว่าฝั่งนี้มันบ่ค่อยมี กิ่งมะนาวมา จะสังเกตว่ากิ่งมะนาวจะโน้มไปฝั่งโน้น นะครับ กิ่งนี้ผมก็จะตัดไว้ประมาณนี้ ปึ๊บ เห็นว่าลูกดกแฮงนะครับ หนัก โอเค ต่อมา กิ่งแขนงเล็กๆ รีบออกนะครับ กิ่งถัดมาสังเกตว่ากิ่งนี้เขาจะยื่นมาไกล เราก็จะตัด อยู่บริเวณบ่นะครับ ตัดออกไปเลย โอเค รวมกันไว้นี่ เดี๋ยวรอมาเก็บลูกมะนาว กิ่งถัดมา ตัวนี้เขาสิมีลักษณะโน้มนะครับ กิ่งนี้ มีลักษณะโน้มเอ็นไปหาฝั่งนี้ เราก็จะตัดประมาณนี้ นะครับ พอเวลาเขาแตกกิ่งใหม่เนี่ย เขาจะได้ตั้งขึ้นบนนะครับ ก็จะได้ตั้งขึ้นลักษณะนี้ ตั้งขึ้นไป โอเค กิ่งแขนงตัดออกนะครับ เล็มออกให้หมดเลย ที่เป็นกิ่งแขนง เป็นการเฮ็ดสาวนะครับ การทำสาวเนี่ย จะทำประมาณ 2 ปีทำทีหนึ่งนะครับ หรือว่าปีหนึ่งทำทีหนึ่ง แล้วแต่ความมักของแต่ละคนเนาะ แต่บางสวนเพิ่นก็จะบ่เฮ็ดกัน เพิ่นปล่อยให้ต้นมันใหญ่ๆ เอาลูกมันหลายๆนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้สวนผมเนี่ย มันเป็นแบบอินทรีย์ ซึ่งถ้าให้ลูกมันหลายเนี่ย ลูกมันก็จะเล็ก หนามก็จะน้อย นะครับ ลูกเล็กหนามน้อย มันก็จะบ่เป็นผลดี นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบำรุงคือเพิ่น เราก็เลยจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งให้เขาเป็นสาว ตลอดนะครับ ผมก็จะเฮ็ดทุกปีนะครับ ปีละครั้ง นะครับ เฮ็ดทุกปี นะครับ ข้อดีของการแต่งกิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือต้นเขาจะบ่สูง เวลาเก็บเราก็จะสะดวกในการเก็บนะครับ สำหรับมะนาวนี่อยากให้ปลูกกัน สุครัวเรือนนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณ 4 ต้น นะครับ สิได้มี มะนาวกินกันตลอดปี เพราะว่า ถ้าเป็นมะนาวเนี่ย จากที่ผมปลูกมาเนี่ยเขาจะ ออกลูกทั้งปีนะครับ ออกลูกทั้งปี เราก็จะบ่ขาดมะนาวในครัวเรือนนะครับ 4 ต้นก็ใช้ระยะปลูก บ่หลายครับ พื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้ เราปลูกแบบชิด แหน่ก็ได้ประมาณสัก 2 เมตร 2 เมตรคูณ 2 เมตรประมาณเนี้ย เพราะว่าต้นเรานะมัน เราแต่งกิ่งอยู่ตลอดนะครับ หลายคนที่ว่าเห็นว่ากิ่งเวลาเราปลูกไปเนี่ย เนื่องจากว่าบ่ได้สารเคมี บ่ได้ใส่สารเคมี ปราบศัตรูพืช หรือว่าฆ่าแมลงศัตรูพืชนะครับ ใบเขาก็จะบ่สวย เราบ่ได้เน้นที่ใบนะครับ เราเน้นที่ลูก เน้นที่ความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกด้วยความปลอดภัยอย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องกิ่งใบมันนะครับ แมงมากินถึงระยะเวลาหนึ่ง มันก็จะเลิกกินเองมันนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้กินอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีเวลาแหน่ เราก็มาหยิบเอาโตมันออกนะครับ หรือเฮ็ดน้ำหมักพ่นเอาก็ได้ แต่ก่อนสวนนี่ผมเฮ็ดเริ่มต้น ผมใส่สารเคมีเต็มที่นะครับ ฉีดยานำเข้าไป ฉีดแบบบ่ได้คิดชีวิตเจ้าของแหละ ขอให้ต้นมันสวยมันงามไว้ก่อน ต้นก็สวยก็งามครับ ปุ๋ยเคมีอัดเข้าไปปานถมที่พู้นแหละ ใส่หลายส่ำใดบักนาวก็บ่ตายนะครับ บาดเนี่ย ผ่านระยะเวลาผ่านไปพอส่ำหนึ่ง รู้สึกได้เลยว่าสภาพร่างกายของเจ้าของมันเริ่มบ่ดี เจ็บออดๆแอดๆ ไข้เป็นเดือนก็บ่เซานะครับ บักนาวได้หลายอยู่แล้วนะครับ บักนาว 8 เดือนต้นหนึ่งก็ 600 หน่วย คิดดูแล้วกันครับ มันสิหลายส่ำใด ไผเห็นก็ตกใจ โอ้ย บักนาวอิหยังคือออกหน่วยดกแท้น้อ ว่าซั่น แต่เบื้องหลังของหน่วยดกนี่หารู้ไหมว่าเจ้าของสวนนี่สิอุบัติเหตุแล้ว <laughs> เกิดจากการใส่สารเคมีหลายนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ ผมก็ปฏิญาณกับเจ้าของไว้ว่า ผมจะบ่ใส่สารเคมีกับต้นบักนาวเลยนะครับ กว่าจะเฮ็ดใจได้ก็เติบหนึ่งอยู่ล่ะครับ เพราะว่าเห็นแมงมากิน เห็นใบมันหงิกงอ เป็นแฮงเกอร์แหน่นะครับ เป็นโรคนู่นนี่นั่นแหน่ กว่าจะทำใจได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอพักหนึ่ง แล้วหลังจากหั้นมาผมก็เลิกได้นะครับ ก็มาเข้าปีที่ 2 แล้ว ที่ผมบ่ได้ฉีดสารเคมีเลยนะครับ สังเกตว่าต้นบักนาวเนี่ยอายุ 2 ปี 10 เดือนนะครับ ต้นถ้าเป็นพวกเขาปลูกทั่วไปต้นจะสูงใหญ่แฮง แต่ว่ามะนาวผม จะสังเกตเห็นว่าต้นเขาจะบ่สูงนะครับ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะเกิดจากผมตัดกิ่งเขาตลอดนะครับ ให้ต้นเขาเตี้ย ให้เขาเป็นสาวใหม่นะครับ โอเคครับผมต่อกันกับเรื่องตัดกิ่งเนาะ ผมก็พาเว้าสาธยายไปเรื่อย ที่นี่สังเกตว่ากิ่งเขาก็จะจังรกรุงรังอยู่นะครับ สังเกตเห็นว่ามันจะไขว้กันไปไขว้กันมา แล้วก็กิ่งก็เยอะ เราก็จะมาคัดเลือกกิ่งอีกทีหนึ่งว่า จะเอากิ่งไหนออก จะเอากิ่งไหนไว้นะครับ เบื้องต้นผมจะเอากิ่งฝั่งนี้ออกนะครับ เรียบร้อยหนึ่งกิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่แปดกิ่ง กิ่งไขว้ กิ่งไขว้ อ่ะ กิ่งไขว้เอาออกดีกว่าครับ เพื่อความสวยงามเนาะ เวลามันออกลูก เรามาเก็บมันจั่งสิได้ง่ายนะครับ เวลากิ่งออกมา กิ่งแขนงออกมาใหม่ก็จะบ่ได้ไขว้กัน โอเค ตอนนี้เรารีบกิ่งไปได้เติบหนึ่งเลยแหละ กิ่งที่ยื่นมานี่นะครับ วางมานี่ รู้สึกว่าเขาจะยาวไป เอาออกอีกนิดนึง โอเค โอเคครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การแต่งสาวให้กกมะนาวนะครับ ผมก็จะทยอยเฮ็ดไปให้มันครบทุกต้นล่ะครับ แต่ก็ค่อยๆเฮ็ดเนาะ เพราะว่าเรากินบ่ทันคือกัน กินแหน่ขายแหน่นะครับ เหลือกินจั่งขาย เหลือขาย เหลือขายเฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดบักนาวแช่ช่องฟรีซนะครับ <laughs> เก็บไว้กิน โอเคนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจบวิดีโอการแต่งสาวบักนาวไว้ส่ำนี้เนาะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากประสบการณ์ผม ก็ถ่ายทอดแบ่งปันกันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ จากที่เราเคยเฮ็ด เราก็อยากให้ผู้อื่นได้รู้นะครับ ว่าถ้าเราเฮ็ดแบบนี้มันสิเป็นจั่งใด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ